bungostraydogs Stormbringer light novel ที่ดีที่สุดของบุงโกเท่าที่ฉันเคยอ่านมา คือ Stormbringer เนี่ยเป็น light novel เล่มล่าสุดของบุงโก ที่ไทม์ไลน์อ่ะอยู่ถัดจากมังงะดาไซชูยะ4เล่ม แล้วก็อนิเมะอยู่ในซีซั่น3 ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 คือ Stormbringer เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของชูยะเนาะหลังจากที่ชูยะเข้าพอร์ตมาเฟียมาได้ปีนึง ซึ่งเนื้อเรื่องในเล่มเนี้ยยังไม่มีในอนิเมะก็คือยังไม่ได้ถูกดัดแปลงเป็นอนิเมะเนาะ ฉะนั้นถ้าใครอยากรู้เรื่องของ Stormbringer ก่อนใครก็มาฟังเราพูดก่อน คิดว่าทำไมต้องอ่านเรื่องนี้ เราคิดว่าเรื่องนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบกำลัง obsess กับบุงโกอะ obsess กับแบบจักรวาลบุงโกว่ามันมีอะไรมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือแบบอยากรู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครเนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นเบื้องหลังของชูยะหลังจากที่แบบเข้าพอร์ตมาเฟียมาได้ปีนึง ใครเมนชูยะก็มาตามเล่มนี้ได้นะ คือเล่มนี้เราจะรู้ที่มาของร่างมนทินของชูยะเว้ยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงไอ้ร่างเนี้ยมันเผยขึ้นมาตอนแรกตอนไหน เพราะว่าตอนภาคดาไซชูยะอายุ 15 เนี่ยชูยะยังไม่ได้ปลดปล่อยร่างมนทินอะไรของตัวเอง แล้วร่างมนทินที่เราเห็นในอนิเมะหรือมังงะปัจจุบันที่ไม่ใช่ภาคย่อยของชูยะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เล่มนี้ก็จะบอกคุณเอง ต่อมาก็จะเป็นความสัมพันธ์ของดาไซแล้วก็ชูยะเนาะที่เขาบอกว่า2คนนี้เกิดมาเพื่อกันและกัน คืออย่างที่ทุกคนรู้กันนะว่าพลังวิเศษของดาไซเนี่ยก็คือสามารถสลายพลังวิเศษของฝ่ายตรงข้ามได้ แบบไม่มีข้อแม้เลย ไม่ว่าจะเป็นพลังอะไรก็ตาม ถ้าเป็นพลังพิเศษก็คือดาไซสลายได้หมด ส่วนชูยะเองก็มีพลังที่สามารถควบคุมแรงโน้มถ่วงของโลกได้ อย่างแบบเพิ่มลดหรือเปลี่ยนทิศทางของสิ่งของที่แบบเข้ามาสัมผัสกับตัวเขาเองลอยตัวกลางอากาศหรือแบบสามารถยกของหนักเนี่ยก็สามารถทำได้ทำไมถึงบอกว่า2คนนี้เกิดมาเพื่อกันและกันล่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในอนิเมะแล้วก็มังงะภาคหลักเลยว่าชูยะเนี่ยจะมีร่างร่างหนึ่งที่ตัวชูยะเองสามารถปลดปล่อยพลังได้แบบขั้นสุดอาละวาดขั้นสุดแบบควบคุมตัวเองไม่ได้ ไม่มีสติสัมปชัญญะก็คือจะปล่อยพลังจนกว่าร่างตัวเองจะแหลก คือถ้าชูยะจะใช้พลังนี้ได้อะก็ต้องมีคนที่แบบสลายพลังพิเศษได้ ใช่ไหมล่ะ ใครตอบหน่อยทุกคน ดาไซ นอกจากความสัมพันธ์กับดาไซแล้วเนี่ยใน Stormbringer เนี่ยก็ได้กล่าวถึงแบบความสัมพันธ์ของตัวละครอื่นๆที่มีผลต่อเนื้อเรื่องหลักในอนาคตด้วยค่ะ ต่อไปนี้ก็จะมาเล่าใน Stormbringer เล่มนี้คร่าวๆ ทุกคนจำได้ป่าวว่าทำไมชูยะถึงเข้าพอร์ตมาเฟีย นอกจากที่ชูยะจะ appreciate ในความเป็นผู้นำของคุณโมริเนาะบอสของพอร์ตมาเฟียเนี่ยชูยะยังเข้ามาเพื่อแบบตามหาอยากรู้ว่าแบบตัวเองที่รวมร่างกับอาราฮาบากิแล้วอ่ะยังเป็นคนอยู่ไหมหรือเป็นตัวอะไรกันแน่ เพราะว่าอะไรอ่ะที่ชูยะคิดว่าตัวเองไม่ใช่คน ก็เพราะว่าชูยะไม่มีความทรงจำวัยเด็กเหมือนกับคนอื่นๆ แบบไม่มีเลยอ่ะมีแค่ความทรงจำหลังจากที่แบบอาราฮาบากิถูกปลดปล่อยเนาะก็คือย่านซึริบาจิเนี่ยหรือย่านที่เป็นสลัมที่เราเห็นในบุงโกะอ่ะมันตู้แล้วมันก็กลายเป็นแอ่ง แล้วก็อีกหลายๆปัจจัยค่ะที่แบบทำให้ชูยะลังเลในตัวเองว่า เราอะยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ซึ่งการที่ชูยะจะรู้ได้เนี่ยว่าตัวเองเป็นอะไรกันแน่ จากภาคดาไซชูยะเนาะถ้าใครอ่านมา มันจะมีงานวิจัยอยู่ วิจัยเกี่ยวกับอาราฮาบากิแล้วก็ตัวชูยะเองเนี่ยว่า มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งการที่ชูยะจะรู้เรื่องพวกนี้ได้เนี่ยชูยะต้องขึ้นไปเป็นระดับผู้บริหารของพอร์ตมาเฟียก่อน คุณโมริ boss ของพอร์ตมาเฟียเนี่ยจึงจะยอมให้ชูยะเข้าถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวชูยะเองคือหลังจากที่ชูยะเข้าพอร์ตมาเฟียมาได้ปีหนึ่งเนาะชูยะเองอ่ะก็มีกลุ่มแก๊งแบบเป็นเพื่อนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันในพอร์ตมาเฟียอีกทีนึง แบบเป็นกลุ่ม feel เพื่อนที่อายุใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็จะสนิทกันง่าย แล้ววันหนึ่งกลุ่มเพื่อนของชูยะเนี่ยก็จัดงานเลี้ยงครบรอบ1ปีให้กับชูยะเนาะที่เข้าพอร์ตมาเฟียมา แล้วก็เล่นเกมสังสรรค์กันตามประสาวัยรุ่น แล้วจู่ๆก็มีหุ่นยนต์รูปหล่อ import จากยุโรปโผล่เข้ามาเว้ย ตอนนั้นเนี่ยกลุ่มชูยะเขาก็แบบเอ้ยตกใจกันมากตัวอะไรโผล่มาวะอะไรประมาณเนี้ยก็แบบรุมต่อสู้กัน ซึ่งหุ่นยนต์ตัวนั้นอ่ะก็คือเก่งมาก กลุ่มเพื่อนชูยะแบบมีหลายคนอ่ะยังแบบสู้หุ่นยนต์ตัวนั้นยากเลยอ่ะ แต่พอสู้กันไปกันมาสักพักนึงไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นอ่ะก็มาคุกเข่าต่อหน้าชูยะเว้ย แล้วก็มาแนะนำตัวเองเว้ยว่าชื่ออดัมแบบผมชื่ออดัมมาจากยุโรปมาเพื่อแบบคุ้มครองคุณอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคุ้มครองจากใครล่ะ อดัมก็ได้พูดชื่อคนคนหนึ่งออกมา ก็คือปอลแวลเลนก่อนที่เราจะมารู้ว่าปอลแวลเลนเนี่ยคือใคร เราขอพาทุกคนย้อนไปที่ภาคดาไซชูยะอายุ 15 ก่อน ก็คือทุกคนยังจำได้ไหม มีผู้บริหารของพอร์ตมาเฟียคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณรันโดเนาะ ทุกคนเรียกเขาว่าคุณรันโด แต่จริงๆเขาชื่อว่าคุณแรงโบเนาะ เราจะขอเรียกเขาว่าแรงโบ ที่ภาคนั้นอ่ะคุณแรงโบเนี่ยก็โดนดาไซชูยะยับเลย และก่อนที่แรงโบจะตุยอ่ะเขาก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาราฮาบากิเนี่ยแหละให้ชูยะฟัง เขาเล่าว่าเขากับคู่หูเขาอ่ะไปทำภารกิจเนาะก็คือบุกไปขโมยอาราฮาบากิออกมาจากศูนย์ทดลองแห่งหนึ่ง ซึ่งอาราฮาบากิอ่ะถูกผนึกไว้ในร่างของเด็กคนหนึ่งที่ถูกโคลนมาเป็นภาชนะรองรับพลังอาราฮาบากิเนี่ยแหละ ซึ่งคนคนนั้นอ่ะก็คือชูยะ แล้วการที่อาราฮาบากิถูกผนึกไว้ในตัวชูยะ แต่ตัวชูยะยังอยู่ในแบบห้องทดลองเนาะ ก็คืออยู่ในสถานะที่สามารถควบคุมได้ไม่เป็นอันตราย แต่พอแรงโบกับคู่หูเขาอ่ะขโมยอาราฮาบากิออกมาได้ คู่หูของแรงโบอ่ะก็หักหลังแรงโบเว้ยแล้วคู่หูเขาเว้ยก็ใช้พลังพิเศษของตัวเอง กระตุ้นแล้วก็ปลดปล่อยพลังที่ถูกผนึกไว้ในตัวชูยะ จากการที่อาราฮาบากิถูกปลดปล่อยเนาะมันก็ทำให้บริเวณนั้นแบบตู้มอ่ะแบบเป็นหลุมเลยอ่ะเหมือนที่เราเห็นกันในอนิเมะหรือมังงะเนาะที่แบบย่านซูริบาจิอ่ะมันจะเป็นหลุมๆลงไป ซึ่งคู่หูที่ทรยศแรงโบอ่ะก็คือแวลเลนปอแวลเลนคนนั้นแหละ อ่ะตัดภาพมาที่ Stormbringer ของเราต่อ วันหนึ่งชูยะกับอดัมเนี่ยเขาก็ออกไปทำภารกิจอะไรสักอย่างกัน2คน แล้วจู่ๆแวลเลนอ่ะเขาก็โผล่มาต่อหน้า2คนนี้เลย แวลเลนเนี่ยก็บอกว่าต้องการให้ชูยะย้ายข้างไปอยู่ข้างตัวเอง เพราะว่าแวลเลนต้องการจะใช้พลังของอาราฮาบากิในตัวชูยะทำอะไรสักอย่าง ก็เลยเกิดการต่อสู้ยื้อยุดฉุดกระชากกันเหมือนที่เราเห็นในเล่มนี้ Stormbringer จริงๆ ภาคเนี้ยสู้กันแบบทั้งเล่มเลย แต่เราว่ามันไม่น่าเบื่อตรงที่มันมี pattern ใหม่ๆมาเรื่อยๆอ่ะ แบบ อ่านรอบแรกอะฉันไม่สามารถคาดเดาอะไรจากเล่มนี้ได้เลยอะว่าแบบภาพต่อไปมันจะเป็นอะไรวะ แบบลุ้นตามทุกหน้าจริงๆเว้ยอะ spoil เยอะสุดได้เท่านี้แหละ คือมันเลิศเว้ยมันครบรสจริง แอคชั่นก็มันฉากที่แบบมีความสุขตื้นตันใจก็โคตรมีความสุข หรือจะแบบฉากเศร้าแบบบีบหัวใจมากๆเนี่ยก็มีแบบสงสารชูยะมากคือเด็กอายุ 16อะแบบมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งเว้ยในเรื่องที่เรารู้สึกว่าแบบลูกสำหรับใครที่อยากรู้เรื่องอดีตของชูยะ แล้วก็อยากรู้เรื่องจักรวาลบุงโกมากขึ้น ก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านนายอินทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ